สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะมาทำขนมขาหมูทำแบบใส่พิมพ์ขนมและไม่ใส่พิมพ์ขนม up level ความอร่อยที่แตกต่างทำง่ายๆ เริ่มทำได้เลยครับ เตรียมกะละมังมาครับ ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไป สิบ ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเจ้า ห้า ช้อนโต๊ะ แป้งมัน ห้า ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนโต๊ะครึ่ง เกลือครึ่งช้อนชา กะทิกล่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร น้ำเปล่า หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ทีนี้ก็คนผสมให้เข้ากันได้เลยครับ พอเข้ากันดีแล้วให้เราใส่เผือกหั่นเส้นลงไป หนึ่งร้อย กรัม และถั่วดำต้มสุก หนึ่งร้อย กรัม และสุดท้ายเมล็ดข้าวโพดดิบ หนึ่งร้อย กรัม คนคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ ทีนี้ให้เราตั้งกระทะเตรียมทอดขนม วันนี้แจ็คจะ up level ความอร่อยกับกุ๊ก แจ็คใช้เป็นน้ำมันดอกทานตะวันของกุ๊กนะครับ สีสวยใสมากๆ มีโอเมก้าหกและวิตามิน อี อีกด้วย ตัวนี้แจ็คชอบใช้มาก เทลงไปเลยครับ แล้วก็ให้เราจุดไฟใช้ไฟกลาง พอน้ำมันร้อนแล้วให้เรานำพิมพ์ขนมลงไปแช่ แช่ให้พิมพ์มีความร้อนนะครับ ขนมจะได้ไม่ติดพิมพ์ ตอนนี้น้ำมันได้ที่แล้วครับ นำพิมพ์ขึ้นมาได้เลย ตักขนมหยอดลงไปในพิมพ์ครับ แล้วก็นำไปทอดในน้ำมัน ขั้นตอนการทอดนะครับ ให้ใช้ไฟกลาง ตอนนี้ขนมได้ที่แล้วนะครับ แจ็คจะใช้ไม้ช่วยแคะออก เพราะว่าพิมพ์ขนมไม่ได้ใช้นาน อาจจะแน่นๆหน่อย ไม่ค่อยลื่นครับ แล้วก็ให้เราทอดต่อให้ด้านนอกสุกเหลืองกรอบ แล้วก็ตักขึ้นส่วนใครไม่มีพิมพ์ก็สามารถตักลงไปทอดได้เลยนะครับ แบบนี้จะกรอบหอมอร่อย ส่วนแบบใส่พิมพ์จะกรอบนอกนุ่มใน อร่อยทั้งสองแบบครับ ทีนี้ให้เราตั้งหม้อทำน้ำจิ้ม ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ตามด้วยน้ำมะขามเปียก หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า สี่ ช้อนโต๊ะ จุดไฟใช้ไฟกลาง เคี่ยวให้น้ำตาลเหนียวครับ นี่ครับ ลักษณะของน้ำตาลพอเป็นฟองละเอียดแบบนี้ก็พอได้เลย ปิดแก๊สได้แล้วครับ พอเย็นตัวลงแล้วให้เราใส่พริกป่นลงไป หนึ่ง ช้อนชา ถั่วลิสงคั่วโขลกหยาบ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ผักชีใบเลื่อยซอยใส่เล็กน้อย แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ น้ำจิ้ม ส่วนตัวขนมก็พร้อมทาน จะกรอบนอกนุ่มในแบบนี้นะครับ นี่ ด้านนอกจะกรอบๆ ด้านในจะนุ่ม น่าทานมากเลยครับ กลิ่นก็หอม ชิมได้เลยครับ ทานแบบนี้ก่อนนะ แบบใส่พิมพ์ จิ้มน้ำจิ้ม จิ้มเยอะๆได้เลยครับ อร่อย <laughs> หืม ดู โห ไป อื้อหือ อร่อย กรอบนอกนุ่มใน อร่อยมาก อันนี้แบบไม่ใส่พิมพ์ครับตัวนี้จะกรอบหอม มาจิ้มน้ำจิ้ม ไป อื้อหือ กรอบหอมอร่อยเป็นเมนู up level สมชื่อจริงๆลองไปทำตามกันดูนะครับวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ